ครับวันนี้ไร่ยอดสักดามีโอกาส ถ่ายคลิป แพะน้อยครับให้ท่านผู้ติดตาม คลิปได้ชม ตอนนี้เพิ่งคลอดมา ไม่ถึงชั่วโมงครับ มาดูความน่ารักของแพะน้อย รอบนี้ได้ลูกแฝดครับ